สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมาทำไทย มาพากย์นะครับ มาพากย์ Thai analog horror กันนะครับ มาฝึกพากย์นะครับท่านผู้ชม เริ่ม อะไรเนี่ย ประกาศเตือนท้องถิ่น เทศบาลตำบลเดิมบาง อำเภออะไรเนี่ย เดิมบางนางบวช จังหวัดสุพรรณบุรี ฉุกเฉิน กระสืออาละวาดที่เดิมบางนะครับ อันเนี้ยอยู่ในระหว่างสืบสาเหตุนะครับ สืบหาสาเหตุนะ โอ้โห 17 ศพเนี่ยคุณผู้ชม โอ้โห แป๊บนะ รายละเอียดยาวอาจจะอ่านไม่ทันนะครับ อำเภอเดิมบางนะครับ นางบวชนะครับ จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ โอ้ นี่เดี๋ยวผมอยู่จังหวัดสุพรรณบุรีพอดีนะครับ แหม จะว่าโชคดีก็ไม่เต็มปากนะครับ ลักษณะที่พบคือจะมีแต่ศีรษะนะครับ และไส้ติดกันเป็นระยางเดียวนะครับ โอ้ สามารถลอยตัวได้เหนือพื้นโดยที่ศีรษะและไส้และศีรษะเคลื่อนพร้อมกันได้ ถ่ายเมื่อ 7 เมษายน 2532 เก่าเหมือนกันนะครับ สถานที่พบนะครับ อำเภอเดิมบางนางบวช จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ลักษณะก็คือไฟประกายสีเขียวสับแดงนะครับ ศีรษะ โอ้ และไส้ติดกันนะครับ มันโคตรเบสิกเลยนะทุกคน เอาใช้ช่องนี้มีต้นฉบับนะครับ แป๊บ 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 ขอให้ดูต้นฉบับ เดี๋ยวโดนหาว่าก๊อปนะครับ นี่ครับ นี่ เฮสเตอร์ทีวีนะครับ ติดตามช่องครับ เนี่ย ติดตามช่องเขาด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจทำผลงานดีๆให้ผมพากย์นะครับ โอเคครับ ถ่ายเมื่อ 21 นะครับ สิงหาคม 2532 นะครับ ก็เก่าใช้ได้นะครับ นะครับ ผมเกิดปี 2008 นะครับ แป๊บนะ แป๊บ ถามเพื่อนดูก่อน ว่านั่น 2551 นะครับ ผมเกิด 2551 ผมก็ แม่ผมยังเป็นเด็กอยู่เลยนะครับ โอเค ต่อ ภาพถ่าย อ๋อ ทุ่งเดิมบางนะครับ อ๋อ อ่านไม่ทันซะงั้น ถ่ายภาพในบ้านของผู้ที่เป็นกระสือนะครับ อุ้ย เมื่อกี้ผมเห็นอะไรแวบๆนะครับ มันเป็นฟิล์มเล็กๆนะครับ ไหนว่า นี่ไงใช่ไหมครับ โอ้ ไม่น่าใช่มั้ง โอเค ไม่น่าใช่ครับ แป๊บๆ ต้องรอจังหวะ นั่นไง เห็นไหมเมื่อกี้ พอสเก็บผู้เป็นกระสือ อ๋อ ใช่อย่างนะครับ ให้ไปสโลว์ภาพเอาเองนะครับ เดี๋ยวคลิปจะยาวนานเกินไปนะครับ ไม่กล้าสบตามนุษย์ด้วยกันนะครับ ร่างกายจะซูบผอมผิดปกติ ไม่มีแววตา อ๋อ สาระแววตาคืออะไร ก็ไอจุดขาวๆอยู่ในดวงตาแหละที่มันจะสะท้อนแสง ถ้าใครครับส่องไฟฉายสายตาสิครับ ถ้าตาสะท้อนแสงเป็น ถ้าลูกตาสะท้อนแสงนั่นแหละครับ คือแววตา ถ้าตามืดสนิทนะครับ ก็นั่นแหละ รีบวิ่งหนีหรือป้อนลูกตะกั่วนะครับ นี่คือทางป้องกันที่ดีที่สุดนะครับ เอาตัวรอดนะครับ เมื่อท่านพบกระสือนะครับ ที่ง่ายๆนะครับอ๋อมีเหรอ ห้ามสบตาเหรอห้ามจ้องตาผู้เป็นกระสือโดยตรงนะ อะไรเนี่ย นี่ นั่นเป็นความเชื่อนะห้ามตากผ้าที่มีสีขาวหรือ สีอ่อนทิ้งไว้ข้ามคืนนะนี่เป็นความเชื่ออย่างหนึ่งละมั้งครับ ห้ามออกจากบ้าน2 ทุ่มเอ๋อ แป๊บแป๊บแป๊บ นึงนะครับไปถามเพื่อนก่อน โอเคครับถามเพื่อนนะครับ2 ทุ่มนะครับ ต่อ อยู่แต่ในบ้านนะครับ ล็อกล้อให้แน่นหนาอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยต้นตะขบเหรออ๋อ เตรียมลวดหนามให้แหลมคมนะครับ อ๋อ ระมัดระวังนะครับหากคลอดบุตรภายในบ้านนะครับห้ามให้กระสือเห็นรก อำนาจจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์อ้าว เทปเสียงที่ได้รับฟังต่อจากตอนนี้นะครับ ฟังกันเลยครับ
จากที่ได้มีการ เสียชีวิตในปี 2534 เนื้อหาภายในเทปเสียงปฏิเสธว่าเธอ
ผมจะไม่พลาดนะให้ทุกคนฟังเอาครับเดี๋ยวผมจะมาแกะอีกทีนะครับ
เป็นกระสือแต่เสียงในเทปทั้งหมด กลับขัดแย้งกับข้อความที่เธอกล่าวทุกประการอย่างสิ้นเชิง
แป๊บนึงนะครับคุณผู้ชม ถ้าแป๊บนะถ้าเราสังเกตดีๆนะครับเนี่ยตรงลูกตาเขาครับ ก็อย่าจ้องตานะแต่แค่รูปภาพโง่ๆแล้วไม่ทำอะไรแล้วไม่ได้ละครับเห็นไหมว่ามันจะมืดสนิทเลยนะครับไม่มีจุดขาวๆที่ส่องประกายวิบวับเหมือนคนปกตินะครับ กระสือแน่นอนนะครับไม่ใช่คนนะครับ ฟังต่อครับ
คุณช่วยแนะนำตัวได้ไหมครับ
ดิฉันชื่อดาริกาสุรศักดิ์ช่วงโชติ ลูกสาวคนเดียวของเจ้าพระยาสุรศักดิ์ช่วงโชติ
มีคนกล่าวหาคุณเป็นกระสือ เป็นเรื่องจริงใช่ไหมครับ คุณดาริกามีสิ่งใดที่จะแก้ต่างบ้างไหม
ไม่จริงอะพวกมันโกหกตอแหล มันใส่ร้ายดิฉัน ถ้าตัวของดิฉันเป็นกระสือจริงที่ชาวบ้านเขาลือกัน คุณจะมานั่งคุยกับดิฉันอยู่อย่างนี้ได้เหรอ ฉันคงถอดหัวกับไส้ออกมาแล้วก็ชากคอคุณไปแล้วล่ะ
อาจจะ ผมรู้สึกแปลกๆนะครับไอ้นี่มันอะไรเนี่ยอัฐิใช่ไหม น่าจะเป็นไอ้เรียกว่าอะไรนะที่มันเก็บอัฐิของคนตายแล้วที่ตายแล้วเผานะครับแล้วก็จะเก็บเถ้ากระดูกมาห่อไว้ใส่ สิ่งเนี้ยเรียกผมก็จำไม่ได้นะเรียกว่าอะไรนะที่นี่มันเก็บอัฐินะครับแล้วก็อะไรเนี่ยดำๆเส้นผมแล้วไม่น่าใช่มั้งครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเจ้าตัวน่าจะสื่ออะไรนะครับ ต่อครับ
แต่ว่าจากแหล่งข่าวชาวบ้านมักพบเห็นคุณเวลากลางคืนนะครับ เวลานี้อาจจะไม่ใช่ร่างจริงของคุณก็ได้นะ
คุณเคยได้ยินไหมล่ะคะ ภูตผีปีศาจมักจะไม่มีแววตา คุณลองจ้องมาที่ตาฉันดูสิคะ
นี่ครับ เยนี่เริ่มเปิดประเด็นแล้วครับ ได้คุณน่าจะจำกฎได้ดีนะครับว่าอย่าสบตานะครับหากสังเกตว่าเขาไม่มีแววตาสองประการนะครับ แล้วว่า แม่งไม่ใช่คนอยู่แล้วครับชัวร์ๆผมเชื่อ 100% นะครับ แต่ก็เป็นเรื่องแต่งนะครับอย่าไปจริงจังมากนะครับและใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
จ้องตาดิฉันสิ
โอ้กระสืออาละวาดครับที่เดิมบาง ถือว่าขนลุกใช้ได้นะครับ ห้ามดูคนเดียวเด็ดขาดนะครับเพราะว่าผมอยู่กับเพื่อนด้วยนะครับ เอาละครับ ไอเนี่ยโปรดทราบเนื้อหาในวิดีโอนี้เป็นเพียงแค่เรื่องสมมุติเท่านั้นบุคคลและสถานที่และเรื่องราว ทั้งหมดล้วนไม่มีอยู่จริงนะครับ นะก่อนก็อย่างที่ผมเกริ่นไปนะครับแล้วก็ต้นฉบับนะครับ ก็นะครับถึงเวลาแก่ควรแล้วนะครับ ขอบคุณช่องต้นฉบับเขานะครับ นี่ครับ Hester TV นะผมทิ้งลิงก์ไม่เป็นนะครับแต่ต้องขอบคุณช่องเขาด้วยนะครับอย่าลืมติดตามนะครับไป search หาได้เลยนะครับขอบคุณสำหรับเสียเวลาเข้ามารับชมนะครับขอบคุณครับแค่นี้นะครับ